นี่ท่าหนึ่งนี่มือไม่กลางได้ไหมยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่เหมาะคู่ควรกับก็ะตบอนนี้นี่ท่าหนึ่งแล้วก็เร่งเร่งที่เท้าหมุนที่เท้านี่ไม่ต้องขาลงเลยเนี่ยไม่เอาลงอะไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องถ่ายครับเห็นไหมครับ ไม่มีต้องใช้เผยถีบโต้งเลยเหรอบอกลายไมตาไม่มีเงื่ออกไม่มีเงื่อออกให้ใช้ได้นี่โอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่อีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับต่อต่อท่าสองท่าสองนั่งเลยท่าสองเลยคุณอินโนเวชั่นแมนท่าอะไรครับอันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะท่าเด็กๆท่านั่งปั๊บปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณแบบนี้ครับดูสิครับอาจารย์ ไม่เทเลยอาเพได้อีกอ่าสอง้ฮะท่าที่สเป็นท่าวัยรุ่นท่าวัยรุ่นทาวัยรุ่นนอนเล่นครับแพงกิ้งดูครับท่าแพงกิ้งไปแล้วครับเรียบร้อยอินโนเวชั่นแมนไปได้จริงจริงาสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่าอินโนเวชั่นแมนจริงๆครับผมดีครับนีครับสุดยอดครับเ๊เป๊ โอ้โหท่าที่สามนี่เอาใจผมเลยครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนแพงกิ้งเล่นสเก็ตบอร์ดแต่ตอนนี้ผมชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะถอยหลังยังไงครับถอยหลังไม่มี<ะ>มีตวัดกลับมีมีถอยหลังหีือ่ตวัดกลับโอ,อยังไงยังไงตวัดกลับฟลิปป <c oughs> ่ะฟลิปป่ะโอ้โหถามจริงโอ้โหไม่ไง